มื้อนี้ฝนฟ้าบ่มีแล้วล่ะครับพี่น้อง ตกมาตั้งแต่ตอนแลงของวันที่ 12 เท่านั้นล่ะ พอฮอดมาวันที่ 13 มา 14 มีนาคม 68 นะครับ มื้อนี้ก็บ่มีฝนครับ แต่อุณหภูมิอยู่ที่ 25 องศาครับพี่น้อง <coughs> เย็นสบายดีอยู่ฮั้วอยู่สวนก็ได้ พ่อใหญ่ณรงค์ก็มาเว้ามาจากับพี่กับน้องจั่งซี้ล่ะ เพื่อได้ฮู้บรรยากาศของคนบ้านนอกเฮาเนาะ รายงานตามสภาพความเป็นจริง ว่าแต่ละมื้อแต่ละเว็นนี่มันเป็นจั่งใดครับ มันก็บ่เป็นจั่งใดล่ะครับ มันก็เงียบสงบดี สำหรับวัยเกษียณจั่งผมนี่เนาะ หรือวัยเฒ่าวัยแก่นี่ล่ะ หากินทางใดมันก็บ่หมานแล้ว เขาเอิ้นว่าเบิดหมาน ไปใส่เบ็ดปลาก็บ่กินแล้ว ไปขายของคนก็บ่ซื้อแล้ว ไปรับจ้างรับบายเขาก็บ่เฮ็ด ก็บ่จ้างแล้วครับ นอกจากว่าเฮ็ดงานเจ้าของ ชีวิตคนเฮานี่เนาะพี่น้องเนาะ <coughs> เฮาก็ใช้ร่างกายเฮามาตั้งแต่เกิดพู้นละ จนว่าฮอดซุมื้อนี้นะครับ 60 กว่าปีก็ถือว่าสุขภาพร่างกายก็ยังแข็งแรงอยู่ เฮาก็รักษามันต่อไปเนาะ เพื่อว่าบ่ให้ไข้ บ่ให้เจ็บ บ่ให้ป่วย บ่ให้เป็นภาระของผู้ใดว่าซั่นเถาะ ไปฮั้วไปสวนยามมื้อเช้ายามมื้อแลงก็เอาปั่นจักรยานเนาะ หั้นมีของมาพะรุงพะรังอุปกรณ์ทำการเกษตรแหน่ก็ใช้รถพ่วงครับ ชีวิตก็อยู่จั่งซี้แหละครับพี่น้อง มันรู้สึกว่ามันติดแล้ว อยู่แบบสันโดษ อยู่ผู้เดียวนะครับ มีครอบครัวเท่านั้นครับ ที่เป็นสิ่งสำคัญ ที่ให้กำลังใจซึ่งกันและกัน ยามวัยเฒ่าวัยแก่ครับ ช่วงที่เฮาเป็นหนุ่มเนาะ ผู้คนก็ปากกัดตีนถีบ ดิ้นรนขวนขวาย จักภาระนั่นภาระนี่ ภาระหนี้สิน ค่าใช้จ่าย งวดรถ งวดลา งวดบ้าน งวดซอง ค่านั่นค่านี่ โอ้ย บ่ได้อยู่บ่ได้เซาครับพี่น้อง โตเป็นเกลียวหัวเป็นน็อต ผู้ใดอยู่ในช่วงหนุ่มๆ ครับ 30 40 ปี 50 ปีนี่ก็บ่ได้อยู่บ่ได้เซาดอก ก็เห็นใจครับ แต่ว่าพอฮอด 60 ปีมาแล้วก็บ่อยากไปเฮ็ดอิหยังต่อล่ะครับพี่น้อง ผู้เพิ่นรวยก็ให้เพิ่นรวยไปเนาะ ผู้เพิ่นขยันเพิ่นก็อยากเฮ็ดต่อก็ให้เพิ่นเฮ็ดไป แต่พ่อใหญ่ณรงค์นี่เซาแล้วครับ มีแต่เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินไปจั่งซั้นล่ะ อยู่นำบ้านนำเมืองเพิ่นไปจั่งซั้น เพราะว่าหยัง คือเว้าแต่ตอนต้นล่ะว่ามันเบิดหมาน ไปหาหยังมันก็บ่หมานครับ ขับรถขับลาไปทางกงทางไกล เดี๋ยวก็สิไปเฉี่ยวไปชนเขา <laughs> คันเฒ่ามานี่เนาะ เฒ่ามาแบบมีความสุขนี่ก็คือ หนึ่ง บ่มีภาระหนี้สิน สอง คนในครอบครัวบ่มีผู้ใดเจ็บ ผู้ใดไข้ ผู้ใดป่วย ต้องไปเยี่ยมไปยามกันอยู่บ่เซา สาม ลูกเต้าเหล่าหลานได้ทำการทำงานที่มั่นคง สี่ มีที่ทำกินเป็นของเจ้าของ มีบ้านเรือน มีทรัพย์สินเป็นของเจ้าของ บ่ขัดสนในทรัพย์สินเงินทองครับ ถึงบ่ร่ำบ่รวย บ่มีมากมายก่ายกอง แต่ก็บ่ถึงว่าขัดสนครับ อันนี้มันเป็นความสุขที่สุดในวัยชราครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดเริ่มอายุ 50 ปีนี่ ถ้ามีหนี้มีสินอยู่นี่ ก็ต้องปลดระวางเด้อ คันเป็นหนี้ ธ.ก.ส. ก็ต้องคอยปลด คอยให้มันเบิดหนี้เบิดสินไป อย่าให้มันมีภาระอิหยังต่างๆ ช่วงในวัย 60 เฮานี่ เฮาก็สิได้อยู่แบบสำบาย อยู่แบบมีความสุขว่าซั่นเถาะ บ่ไปเดือดร้อนผู้ใด อยากซื้อนั่นซื้อนี่ก็พอได้ซื้อได้ใช้ได้จ่ายอยู่ บวกกับเงินผู้เฒ่านำแหน่อยู่นี่ครับ ใช้กันอย่างประหยัด บ่ได้ใช้ฟุ่มเฟือย ลดเรื่องกิเลสตัณหาต่างๆ ลงครับ ความสุขนี่มันอยู่กับเจ้าของดอกพี่น้อง อยู่กับเจ้าของปรุงแต่ง ถ้าเฮาพอใจในทรัพย์สินที่เฮามีนะครับ เฮาก็มีความสุข อยู่กับมันให้ได้ ถ้าอายุหลายขึ้นก็อย่าคิดเฮ็ดสร้างนั่นสร้างนี่ สำหรับผมดอกว่า เดี๋ยวมันก็สิพลาด พอพลาดแล้ว มันล้มเลยเด้ มันบ่มีโอกาสฟื้นคือสมัยตอนเป็นหนุ่มเด้ ช่วงเป็นหนุ่มมีกำลัง สติปัญญาดีอยู่หั่นน่ะ ล้มแล้วมันยังลุกขึ้นมาได้อีก คันเฒ่าแก่ชรามาแล้วก็ เรื่องการลงทุน เรื่องการสร้างการอิหยังที่อยากร่ำอยากรวยอีกต่อไปนี่ ให้หยุดครับ ให้หยุด เดี๋ยวมันสิไปเป็นภาระของลูกของเต้า เห็นคนรวยบางคนดอกว่าบ่อยู่บ่เซา บางทีก็เป็นผู้เฒ่าเป็นตาซัง คนมาถามก็วือวือวีวี มีแต่อยากได้ก็มีตามที่เห็นเป็นข่าวนั่น ผู้ใดไปใกล้ก็บ่ได้ แพงเบิดซุอย่าง อันนี้ก็เป็นผู้เฒ่าที่บ่น่ารักครับ คันเป็นผู้เฒ่าที่น่ารักแน่นี่ก็หนึ่งต้องใจดี แม่นบ่ล่ะ เฮ็ดหยังก็เฮ็ดช้าๆ อย่าหุนหันพลันแล่น คอยดูแล ให้กำลังใจลูกเต้าเหล่าหลาน มีอันใดที่พอซอยตีนซอยมือเขาได้ จั่งเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานมื้อนี้ก็ซอยเขาไป เขาก็สิได้ทำการทำงานแบบมีกำลังใจว่าซั่นเถาะ มีกำลังใจในการทำงาน สร้างเนื้อสร้างโตเขา บ่แม่นว่าสิไปสร้างแต่ภาระ ค่านั่นค่านี่ก็บ่มี ค่าน้ำค่าไฟก็บ่มี ค่าอยู่ค่ากินก็บ่มี ซ้ำบ่หนำติดเหล้าเมายา ติดการพนันไปลักษณะทำนองนี้ มันก็เฮ็ดให้ลูกเต้าเฮานี่ลำบากใจครับ เอา มื้อนี้มาเว้าส่ำนี้ล่ะ สู่พี่น้องฟังเนาะ จักสิเว้าเรื่องหยังล่ะ คิดอยู่คือกัน โว้ย เว้าซุมื้อหลายมันก็เบิดความเว้าเนาะ <laughs> ขอบคุณหลายๆ ที่ติดตามรับฟังรับชม สวัสดีครับ